ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดี คนเดิมๆนะคะ เอฟ ซี เดิมๆที่ให้การติดตามอยู่เสมอๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์นะ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามารับชมครั้งแรกด้วยนะคะ วันนี้นะ นกจะมาทำ Pick a Card นะคะ กับหัวข้อที่ว่า เอ่อ อะไรดีล่ะ เขามีอะไรอยากจะบอกเรา หรือว่าสิ่งที่อยู่ในใจเขา ซึ่งเขาไม่กล้าบอกเรา นะ สิ่งที่อยู่ในใจเขา ที่เขาไม่กล้าบอกเรา ใครคนนั้นนะคะ ที่ที่เราอยากจะรู้อ่ะ อืม คนพิเศษของเราอ่ะ นะคะ ซึ่งนกทำคลิปไปเมื่อกี้นกสลับกองไพ่หรือเปล่านะ คือหยิบกองไพ่ผิดอะที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรอย่างเงี้ย เออนะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ มาเริ่มกันใหม่ เดี๋ยวคลิปนี้จะพยายามไม่สลับนะจ๊ะ ก็จะมีกองที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สามนะคะ ก็จะเป็นตุ้มหูนะคะ สัญลักษณ์ของเรา ถ้าไม่เลือกจากไพ่ก็ดูจากตุ้มหูนะคะ อันนี้เป็นกองที่หนึ่งแล้วก็กองที่สองนะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ กองที่สามจะเป็นผีเสื้อค่ะ ตุ้มหูเหมือนกัน นะ เลือกกองที่มีพลังงานเรียกเรามากที่สุดเลยนะคะ เมื่อนึกถึงใครคนนั้นคนพิเศษของคุณ คนที่คุณอยากจะรู้นะคะ ว่ามีอะไรที่เขาอ่ะไม่กล้าบอกเรา อ่า สิ่งที่อยู่ในใจเขาอะนะคะ เลือกกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ทีมที่หนึ่งนะ เพื่อนๆทีมที่หนึ่งก็คือตุ้มหูอันนี้นะคะ โอเค มาดูพลังงานของเขากัน อืม เป็น Four of Cups นะคะ พลังงานของเขานะ คนคนนั้นของคุณใบแรกเป็น Four of Cups ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่า เขามีอะไรคะที่ ที่อยู่ในใจเขาแต่ไม่กล้าบอกเรา ขอดูหน่อยแล้วกันเนาะ เขามีอะไรคะที่เขาไม่กล้าบอกเรา Page of Wands ค่ะ The Star ค่ะ Four Cup Four Cup ขึ้นมาสองใบนะ เพื่อนๆทีมที่หนึ่ง รู้สึกว่าเขาสนใจคุณอะ Queen Queen of Swords ค่ะ The Hermit อืม สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ เขาไม่กล้าบอกคุณคนนี้น่าจะเป็นแบบลักษณะแบบเออ เขาชอบคุณอะเขาสนใจคุณอะนะคะ เป็นสี่ถ้วย ซึ่งเขาก็แอบคิดด้วยนะว่า ว่าคุณไม่ชอบเขาหรือเปล่า คนคนนี้นะคะ เอ่อ แต่คนที่มาดู อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วแหละนะ ส่วนใหญ่นะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์หรือไม่อยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้ คือเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาใส่ใจคุณนะ เนี่ย ใส่ใจคุณนะคะ อยากเอาอกเอาใจ อยากเข้าหาคุณนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ คุณมีเสน่ห์ คุณดู เอ่อ มีความโดดเด่นนะคะ ดู ดูเป็นคนจริงใจ เป็นคนเปิดเผยมากๆอะค่ะ แล้วก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย สดใสอยู่ด้วยแล้วรู้สึกแบบ สบายๆอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบ เอ่อ พลังงานมันจะ คือเพื่อนๆนึกออกป่ะแบบว่าบางทีอะเราอยู่กับบางคนเรารู้สึกแบบร้อนเนาะ ร้อนคือร้อนในที่นี้คือแบบอยู่ไม่สุขอะ อืม แต่ถ้าเขาอยู่กับเราอะ อยู่ใกล้เราอะ เขารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ อยู่แล้วมันอยู่ได้เรื่อยๆอะ เออ อยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่น รู้สึก โอ้โห แบบสงบ เออ สงบ ต้องใช้คำว่าสงบอะสินะ อืม สงบอะไรประมาณนี้ เขาชอบเรานะคะ เขาชอบเรามากๆ เขาอยากเริ่มต้น เอ่อ ความสัมพันธ์กับเรา หรือมีการเริ่มต้นกันไปแล้วแหละนะ เด็กถือไม้นะคะ เอ่อ เขาอาจจะเด็กกว่าเรา เราเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะ ก็คือ คุณกับเขามีการเริ่มต้นกันแล้วแหละในความสัมพันธ์ ก็เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรบางอย่างดึงดูดเขามากๆนะคะ คือเสน่ห์ของคุณนะ ความเปิดเผยของคุณ ความจริงใจของคุณนะคะ ความเป็นธรรมชาติของคุณนะคะ คือทำให้เขาชอบมากๆเลยนะคะ สี่ถ้วย คือนกดูจากพลังงานไพ่นะ ทีมที่หนึ่งเขาจะชอบคุณมากมากๆนะ คือเขาอาจจะรู้สึกกับคุณมากกว่าที่คุณรู้สึกกับเขาด้วยซ้ำนะคะ คุณ เอ่อ ทีมที่หนึ่งนะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เอ่อ เพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะ บางท่านอาจจะเป็นม่ายหรือไม่เป็นม่ายก็ได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว เก่ง สตรอง เป็นผู้หญิงที่สวยคมเฉียว เฉียวไม่ใช่เฉียวชนนะ คือแบบ เออ แบบเฉียบ อ่า เฉียบ อืม ประมาณนี้นะ แบบว่าเจออุปสรรคปัญหาอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคุณเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เออเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ The Hermit ขึ้นมาใช่ เขารู้สึกว่าคุณดูเป็นผู้ใหญ่ดูนิ่งดูแบบ เป็นคนที่มีความรู้มีการศึกษา อืม ออกแนวผู้ดีอะไรอย่างนี้เลยนะ อือฮึ คุณวางตัวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาคือมันเป็นการชื่นชมมากกว่านะทีมที่หนึ่งนะ สิ่งที่อยู่ในใจเขา ซึ่งเขาก็ เขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขาไม่อยากให้คุณปิดกั้นเขาหรือว่า หรือมีกำแพงหรือมีอะไรก็ตามนะคะ ที่เหมือนกับคุณไม่ได้ต้องการเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม คืออยากให้คุณเปิดโอกาสให้เขาเปิดรับเขาให้โอกาสเขาที่จะแสดงความรักนะคะ ความรู้สึกดีๆให้กับคุณได้เต็มที่กว่านี้นะคะ นะ เพราะว่าเขาก็อยากจะแสดงออกมากกว่านี้ด้วย ซึ่งเขาอาจจะไม่กล้าบอกคุณ อืม Pick a Card ของเราก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับทีมที่หนึ่งนะ ก็ยังไงก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่สองนะคะ มาดูกัน Pick a Card นะคะ คือสิ่งที่อยู่ในใจเขาแต่เขาไม่กล้าบอกเรานะคะ ขอดูหน่อย คืออะไร ดูพลังงานของเขาหน่อยนะ โอ้ก็ดาบ อืม ก็ดาบนะจ๊ะ ทีมที่สอง แต่ละกองก็จะไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาไม่เหมือนกัน ก็จะคนละเรื่องราวนะคะ ขอดูค่ะ ทีมที่สอง ไพ่ตกนะคะ ขออนุญาต ทีมที่สอง The Star ค่ะ ว่าเขามีอะไรอะคะ ที่ที่เขาไม่กล้าบอกเรา ที่อยู่ในใจเขา สิ่งที่อยู่ในใจเขาแล้วก็ไม่กล้าบอกเราค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ ไม่กล้าบอกเพื่อนๆเรื่องอะไรคะอืม ควีนถือไม้ค่ะ หนึ่งถ้วย โอ้ย คนคนนี้เขารักคุณนะ จริงใจกับคุณนะคะ คือคนที่เข้ามาดูคลิปนี้น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วนะ หรือเหมือนเหมือนเริ่มเปิด เปิดรับเปิด เอ่อ โอกาสให้กันและกันนะคะ ในความสัมพันธ์แล้ว The Empress อืม ขอขยายหนึ่งถ้วยแล้วกัน หนึ่งถ้วยคืออะไรคะ โอเค คนคนนี้นะคะ ทีมที่สอง เหมือนเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ เหมือนเพิ่งแสดงออกถึงความรู้สึก ให้กันได้รับรู้นะคะ เอ่อ ในบางท่านก็อยู่ในความสัมพันธ์แล้วแหละ แต่เหมือนก็ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มต้น ไหมนะคะ อ่า ในกรณีที่คบกันนานแล้ว คบกันนานแล้ว เดี๋ยวนกขอดูเก้าถ้วยขยายหน่อย อ่ะ สี่ดาบ คบกันนานแล้วก็อาจจะมีการนิ่งกันบ้างเนาะในช่วงนี้นะ ก็คือสิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ เขามองว่าคุณอ่ะ อืม เป็น เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่ เอ่อ เอ่อ เป็นคนที่ มีความโดดเด่นนะคะ มีความโดดเด่น มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็แบบ ถ้าสวยหล่อก็สวยหล่อแบบธรรมชาติแบบ แบบไม่ต้องเฟกอ่ะ อืม ประมาณนั้น แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ เข้าสังคมก็เก่ง เป็นคนที่วางตัวดีนะคะ เป็นคนฉลาด งานการโปรไฟล์คุณค่อนข้างดี แล้วในบาง ในบางท่านนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะ อืม คือเขาอะรู้สึกดีๆกับคุณมากๆ รู้สึกดีๆกับคุณมากๆ แล้วมี The Empress ขึ้นมาอีก นะ คือเนี่ย หนึ่งถ้วย เก้าถ้วย ชอบคุณมากๆ นะ ชอบคุณมากๆ เอ่อ รู้สึกดีกับคุณนะคะ รู้สึกดีแบบจริงใจด้วยนะ คนคนนี้ อืม อยากมอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณ อยากพูด อยากคุย อยากสื่อสารกับคุณนะคะ แล้วก็มี The Empress ขึ้นมาเนี่ย The Empress ก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ มีความน่ารักอบอุ่น เก่ง สวยนะคะ สง่า ดูดี วางตัวดี มีความ คือดีครบหมดอ่ะ อืม เขาชอบในทุกอย่างที่เป็นคุณเลยนะ อืม ทีเนี้ย ที่เขาเงียบนิ่งไป นกมองว่าทีมที่สองมีการเงียบนิ่งไปกันนะคะ ในความสัมพันธ์นะ อืม ความสัมพันธ์อาจจะนานแล้วแหละ คุยกันมาเรื่อยๆนะคะ เอ่อ มีการเงียบนิ่งกันไปแล้วแหละ ชอบคุณมากๆ ทีมที่สองนิ่งไปละ แล้วเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ในใจเขา ซึ่งเขาไม่ได้บอกคุณ ไม่กล้าบอกคุณ เขาเครียด เก้าดาบ เขานอนไม่หลับ เขาเครียดเพราะอะไร เอ่อ นกมองว่าคนคนนี้เขาเป็นเด็กถือถ้วยอยู่นะ ตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรหลายๆอย่าง คุณน่าจะดีกว่าเขาหมด คือคุณโปรไฟล์ดีมากนะ คุณเป็น The Star เป็น Queen ถือไม้ คุณเป็น The Empress นะคะ ซึ่งเขายังเป็นเด็กถือถ้วยอยู่เลย นี่ไงที่เขาเงียบนิ่งไปนะคะ เขารู้สึกถึงความแตกต่างค่ะ ทำให้เขาเครียด อืม ต่อให้เขารู้สึกดีๆกับคุณมากแค่ไหนนะคะ เนี่ยรู้สึกดีๆมากๆเลยอยากเข้าหาแต่แบบ มันก็เป็นความรู้สึกที่เขา ที่เขาคิดอยู่ในใจแล้วไม่กล้าบอกคุณเนี่ยแหละ เนี่ยที่เขาเงียบนิ่งไปนกมองว่าเขานิ่งไปนะ เขาไปอยู่กับตัวเขาเองแหละ คนคนนี้ อืม คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่ก็มีคนเข้าหาเยอะ มีตัวเลือกเยอะอะนะ เพื่อนๆทีมที่สองอะคุณ คือคุณดีหมดอะอืม แต่เขายังเป็นเด็กถือถ้วยอะนกมองว่าเขาเครียดนะ ตอนเนี้ย เขาเครียดเรื่องความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นเรื่องของ ฐานะการงานการเงินอะไรทุกอย่างนะคะ ที่ คุณน่ะดีกว่าเขาหมดเลย นะ ทีมที่สอง นี่ก็เป็นสิ่งที่ ที่อยู่ในใจเขานะคะ ซึ่งเขาก็ไม่กล้าจะบอกคุณหรอกนะคะ เนี่ยเขาก็กลับไปเครียดอยู่คนเดียว เครียดคิดมากจนถึงขั้นแบบนอนไม่หลับเลยนะ คนคนนี้ บางทีก็มีการไปปรึกษาเพื่อนด้วยนะ ว่าเอ๊ะจะเอาไงดี จะเอาไงดี คือไปหาคนที่ให้กำลังใจให้ความมั่นใจกับเขานะคะ เพื่อที่จะ ได้เข้าหาคุณได้อะไรอย่างเงี้ย อืม นกมองว่าทีมที่สองเขานิ่งไป เพราะ เพราะแบบนี้ สิ่งที่อยู่ในใจเขา นะ ที่เขาไม่กล้าบอกคุณก็คือเรื่องนี้แหละนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทีมที่สองของเรานะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe ให้กับช่อง Nara Tarot ของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทีมที่สามของเรานะคะ ผีเสื้อนะ คลิปนี้ไม่สลับแน่นอน โอเค เอ่อ พี่กับคัดของเรานะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาเขาไม่ไม่กล้าบอกเราคืออะไรนะคะ ขอดูพลังงานเขาใบแรกก่อนนะ เอ่อ The Hermit โอเค The Hermit คนคนนี้เหมือนเขาส่องคุณนะ ส่องคุณอยู่ไหม ขอดูหน่อยนะ ว่ามีอะไรนะคะที่อยู่ในใจเขาแต่เขาไม่กล้าบอกคุณนะ แต่ละกองก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ตามพลังงานของไพ่เนาะ แต่ละคนแต่ละเรื่องจะไม่เหมือนกันนะ สิ่งที่ เขา อ่า สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ ก็มี The World นะ แปดดาบ สี่ดาบค่ะ เออ เนี่ย นกมองว่า คุณกับเขามีการนิ่งกันไปนะเนี่ย The High Priestess ทีมที่สามมีการนิ่งกันไปแล้วไหม Knight ถือดาบ อืม คนทางไกลชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คนคนนี้ แต่นกดูแล้วเหมือนเขาอยู่ไกลๆ แล้วก็กำลังดู กำลังส่องคุณให้ความสนใจคุณอยู่นะ สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ ในตอนนี้น่าจะมีการเงียบนิ่งกันไปแล้วแหละคุณกับเขา นะ เขามีความอึดอัดอะไรบางอย่าง นะ เขามีความอึดอัดอะไรบางอย่าง แล้วก็ Knight ถือดาบ โอ้โห Knight ถือดาบเปิดมาเป็น The Hermit อีก ได้ ได้ไพ่ The Hermit สองสำรับเลยนะคะ อืม นกมองว่า เอ่อ ในตอนนี้ที่เขานิ่งไปอะนะ คือ คือเขารู้ว่าคุณเนี่ย เออ เป็น The High Priestess อะคุณมีเสน่ห์แหละนะ คุณน่ารัก คุณ คุณน่าหลงไหล คุณ คุณหล่อ คุณสวย คุณดูมีเสน่ห์ น่าค้นหา คุณดูมีอะไร คุณดู คือเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบดูไงก็ไม่เบื่อ ดูน่าค้นหานั่นเองนะคะ คือ คือทีเนี้ย มันมีใครสักคนหนึ่งอะที่ ที่เหมือนกับอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปเร็วๆนะคะ เป็น Knight ถือดาบ ซึ่งเขาอะเขาก็รู้สึกชอบคุณมากๆนะคะ รู้สึกผูกพันกับคุณ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของระยะทางนะคะ ที่มันห่างไกลกัน ตอนนี้เขารู้สึกอึดอัด อึดอัดเพราะอะไร ก็อย่างที่บอกคือ เขาอะอาจจะรู้สึกว่าคุณเร่งความสัมพันธ์มากจนเกินไปนะ เขากำลังศึกษาคุณอยู่นะ เขาอยากให้ศึกษากันมากกว่านี้ก่อน เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากกว่านี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เขาอยากจะบอกอย่างนี้ ซึ่งในตอนนี้เขาก็นิ่งไปแล้วนะ อืม คุณกับเขา เขาอาจจะนิ่งไปแล้ว แต่เขาก็ ใน ใน ในความสัมพันธ์อะ เออ ในตอนนี้เขาก็คิดถึงคุณแหละ เขาคิดถึงคุณนะ กับการที่เขานิ่งไปเขาคิดถึงคุณแหละ แต่เขาแค่ยังไม่อยากจะรีบในความสัมพันธ์นี้ อยากจะแบบเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปก่อน ศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อนนะคะ ต่อเสียงเครื่องซักผ้าค่ะ โอเค คือความสัมพันธ์นี้โอเค มันไม่ได้เปิดเผยแหละ มันไม่ได้เปิดเผยนะ เขาอะในตอนนี้อาจจะนิ่งไป แต่เขาก็ส่องคุณนะ เขาเรียนรู้คุณอยู่ห่างๆนะคะ การเงียบนิ่งของเขาไม่ใช่ว่าเขาจะไม่สนใจคุณนะ เขาก็คิดถึงคุณแหละนะคะ แปดดาบขึ้นมาสักขนาดนี้นะคะ อืม ก็เนี่ยแหละสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณที่อยู่ในใจเขาอะนะ แต่เขาไม่กล้าบอกก็คือเขาอยากให้ เอ่อ ค่อยๆที่จะเรียนรู้นะคะ ซึ่งกันและกันไปก่อน อย่าเพิ่งรีบในความสัมพันธ์นะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าค้นหา น่าหลงใหล และมีเสน่ห์มากๆ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ทีมที่สาม ยังไงก็ฝากกด subscribe นะคะ ให้กับช่อง Nara Tarot ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย